มาค่ะวิชาสุดท้ายแล้ว
อ่า ได้ครับ จะตายก่อนไป
หนูเช็คชื่อยังลูกเช็คชื่อในฟอร์มครูยังโอเค
ไม่เชื่อครับ สปี
โอ้
ดีมาก
ดนำแล้วครับ
แพ้นายอีกแล้วโอ้โห มาก่อนได้ไงวะ
เออมาเรียนกี่คนเนี่ยวันนี้บอกครูสิ ให้ครูได้ชื่นใจหน่อย
เอ่อ วันนี้มาเรียนไม่ถึงยี่สิบครับประมาณสิบสองสิบสามสิบสี่ เออ
มาสักครู่นะคะ เพื่อนสักแป๊บมาแล้ว
เฮ้ยเด่นอะไรมาช้าจังวะ
ช้ามันช้า
อ่าเปิดกล้องเลยเปิดกล้องด้วยค่ะเปิดเลยค่ะ
เปิดกล้องด้วยโอ้
เออหัวไข่เปิดหน่อย
ว่าครูอ้วนขึ้นโควิดนี้กินตลอด กิติภูมิครูไม่ดูหลังคานะครูจะดูหน้าเธอ หาอะไรมาตั้งซะลูกเออ
เออบอกว่ามันมีกล้องไง
เปิดกล้องค่ะเปิดกล้องค่ะครับสุดท้ายแล้ว
ไม่สั่งงานได้ไหมครับ
เพราะลูกเสือเธอคงไม่เรียนหรอกนะอยากเรียนไหม
ไม่ครับ
<laughs> ไปไหนกันหมด เหลือห้าคนเองนะจ๊ะ เช็คชื่อกันหมดแล้วใช่ไหมลูกในฟอร์มอ่ะ
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเค เยี่ยม เล่นไหนเธอนอนใส่ครูแล้วล่ะ ไม่ได้แล้วล่ะ นั่งสักหน่อยเออ เดี๋ยวรอเพื่อนอีกสักสองนาทีครูจะเริ่มสอนถ้ามาช้าครูก็ไม่สอนละ ช้าก็ไม่รอนะคะ มาค่ะเข้ามาเลยค่ะ ครูอยากเปิดเพลงจะฟังเพลงอะไรดี มาจ้ามาจ้าครับสุดท้ายแล้วจ้าเปิดกล้องกันหน่อยนะคะ รบกวนครูอ้อมไปเลย ได้ยินเพลงครูปะ
ได้ยิน
<laughs> เยอะ ก็คือชัดเจนแหละครูอยากกินชาบู เธอทำไมเธอเหลือเจ็ดคนล่ะครับที่แล้วสิบกว่าคนน่ะ มาแล้วบุญธรรม บุญธรรมครับที่แล้วไปไหนมา บุญธรรมเปิดเปิดลำโพงเปิด กล้องคุยกับครูสิ
อะไรนะครับ
ครับที่แล้วไปไหนมาไม่ไม่เข้าเรียน
ครับ
อืมหลับ เอ้าใครหายไป ไปค่ะ อยากมีคนเคียงคู่ <laughs> กูเปิดคอนเสิร์ตแล้วนะวันนี้ไม่เรียนแล้วนะ
โทรศัพท์ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับ
เปิดเลยค่ะ
ไปค่ะ
ผมยังไม่ได้นอนเลยครู
จะสิบโมงเช้าไหม ยังไม่ได้นอนเลยจะสิบ
ตั้งแต่เมื่อคืน
เธอทำอะไรทำไมไม่นอนบุญธรรม
ไม่ง่วงครับ
ไม่ง่วง ใช้เหตุผลไหมเนี่ย
แต่พอมาง่วงตอนนี้ครับ
มา
เสพเปล่าเสพเปล่า
หยุดเพลงไว้ก่อน อาทีนี้เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้เธอดูว่าใครส่งการบ้านครูบ้าง
ค่ะ
ผมยังไม่ส่ง
มาเจอกันหน่อย บงการบ้านลืมกันหมดแล้วมั้งครูสั่งเยอะไหมจำได้ไหม
ครูฟ้าร้อง
สั่งไม่เยอะค่ะ
ส่งแล้วครับส่งแล้ว
ครูสั่งหนึ่งข้อถ้วนค่ะลูก
แต่วิชาอื่นแบบสั่งเยอะมากค่ะ
เออใช่ไหมวันนี้วันนี้ครูก็จะไม่สั่งครูจะสั่งวันเว้นวัน ดังนั้นเธอ
ดีมากค่ะ
เธอก็ควรจะต้องส่งครูได้แล้วนะเนี่ย
เพราะว่าครูสวยครับเพราะว่าครูสวยครับ
ใช่ลูกครูไม่ใช่คนสวยครูเป็นคนน่ารัก
ที่หนูเรียนปกติค่ะ
ใช่คุณน่ารัก
น่ารักมาก
<laughs> แหมรักขึ้นมาการบ้านไม่สั่งรักได้เลยรักจัดนี่มีคนส่งเจ็ดคนถ้วน
คุณน่ารักที่สุ ด
แล้วมีคนอยู่ในกลุ่มสิบสี่คนเอง พวกเธอหายไปไหนกันหมด
เด่นอะไรต้องรัก
ยูยูใครเนี่ย
เด่นอะไรมาก
ยูยูเธอไม่เขียนชื่อครูจะให้คะแนนถูกไหมเนี่ย
มันธนามั้งครู
เนี่ยเดี๋ยวครูเปิดให้ดู อันนี้คือหน้าตาของการบ้านเออเยี่ยมยอดนี่เขียนชื่อมาตรงนี้ ถูกต้องเลยนะเนี่ยเจ็ดแปดห้าสิบหกถูกต้องเนี่ยถ้าถูกครูก็จะให้คะแนนแต่เดี๋ยววันนี้ครูจะเข้าไปตรวจ
ฟ้า
เก่งจริงๆเลยนะ
หนูหนูทำแล้วหนูลืมถ่ายรูปให้ครู
เธอต้องไปส่งส่งเป็นหรือเปล่าลูกลองถามเพื่อนเนี่ยเพื่อนส่งยังไง
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็น
ผมส่งยังไม่เป็นเลยครู
ลืมถ่ายรูป
จริงเลยนะเนี่ยเห็นไหมครูให้คะแนนเรียบร้อย
อันนี้อันเก่า
บุญธรรมส่งยังไม่เป็น
ธนา
หรืออันใหม่
เลยครับ
ได้ห้าเต็ม อันเก่าสิคะอันใหม่ครูไม่ได้สั่งเลย ไม่เดี๋ยวดูใหม่ดูทีละคนเลย นายนายถูกไหม
บุญธรรม บุญธรรมยังไม่ส่งเลยครับเข้าไม่เป็นครับ
คุณทำไม่ต้องสืบเลยเธอไม่ได้เรียนครับที่แล้วอ่ะ ครูซูมดู นาย กล้องเธอก็
อันนี้
นายเธอผิดเนี่ย
ครูคะใช่ส่งในไลน์ไหมคะ
เธอแก้ใหม่ เธอลืมเอาลบเอาลบมาเห็นไหม
แค่อะไร แค่ลิควิดเองครู ว่าไปแล้ว
ผิดอะไรไม่ใช่ลบลบนี่นะต้องเป็นลบแปดแล้วก็แก้กราฟทั้งเส้นเลย ลบแปดทีนี้ก็ต้องลบเจ็ดลบหกลบห้า ไม่ให้คะแนนนายหรือจะให้ให้เลยครูให้สองนะ
ให้ผมทำครับ
ไม่ครับไม่ครับ
<laughs> แอมมี่ไม่ได้แนบ ยูยูตรวจแล้ว เนี่ยเดี๋ยวครูมานั่งตรวจวันนี้ให้
สอนเลยครับสอนเลยครับ
สอนเลยก็ไม่ถึงนี่ครูต้องสอนที่นี่
โอ้ยร้อน
โอ้ครู
<laughs> อันนี้เป็นอันนี้เป็นการเช็คชื่อเดี๋ยวครูจะให้ดูว่าวันนี้เธอมาเช็คกันกี่คนแล้วเห็นปะมันจะขึ้นตรงเนี้ยแล้วครูก็จะเช็คสิบคนแรกจากตรงนี้ครูจะให้คะแนนสิบคนแรกจากตรงนี้ เนี่ยวันนี้สิบคนแรกก็จะเป็นสิบคนนี้ก็จะได้เลขหนึ่งไปนะคะ
พี่ใช่ไหมด้วย
ไหนด้วยอ่ามาโอเค
มาเชียงใหม่วะ
ครูย่อหน้าจอเธออ้าวปันสุดามาค่ะ ครูเปลี่ยนหน้าจอเธอแป๊บนึง
แย่แล้วครู แย่แล้วครับ
เอาไว้ข้างๆ
ผมไม่ใช่คนสิบคนแรกเลยอะสักครั้งครับ ไม่เคยมีสักครั้งครับ
เออแล้วทำไมมันถึงจะมีล่ะคุณทำ แต่ว่าเหตุผลอะไรทำไมมันจะต้องมี ทำไมเพื่อนทำได้เธอทำไม่ได้
ดูครับ
ครูอ่านหน้าจอแล้วใช่ไหมโอเค อ่านมาค่ะวันนี้จะเริ่มเรียนกันสักเล็กน้อยกระจุ่มกระจิ๋ม อ่ามาเธอเห็นหน้าจอครูไหมเห็นกระดานไว้บอร์ดครูไหมครูไปซื้อมาจากอิตาลี
เห็นค่ะ ครูคะส่งงานในไหนนะคะ
ส่งงานไหนๆยังถามอีก ใน Google Classroom เลยค่ะลูก เนี่ยหน้าตา
อ๋อ
Google Classroom จะเป็นอย่างนี้ ใครที่เข้ามาแล้วก็สามารถก๊อปรหัสเนี่ยส่งเนี่ยอันนี้ไปให้เพื่อนได้นะ
ค่ะ
ทีนี้มาต่อ
เป็นส่งแล้ว
ยังไม่ต้องจดนะอันเนี้ยครูถามว่าสาม กับแปด อันไหนมากกว่ากัน
แปด
แปด
ตอบหน่อยตอบหน่อยช่วยครูตอบหน่อยแปดใช่ไหมครูถามว่าแล้วเครื่องหมายตรงนี้เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรอ่ะ
แปด มากกว่า
เครื่องหมายอสมการอะไรถึงจะถึงจะเป็นเครื่องหมายที่ถูกต้อง
น้อยกว่า น้อยกว่า
เออเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอะไรคะ ใส่มากกว่าสามมากกว่าแปดจริงไหม
บวกครับบวกครับ
ค่ะ
สามมากกว่าแปดจริงไหมลูก
No.
ไม่
ไม่ใช่แสดงว่าไม่ใช่เครื่องหมายมากกว่าต้องเป็นเครื่องหมายอะไร
น้อยกว่า
น้อยกว่าถูกต้องค่ะสามน้อยกว่าแปดจริงไหมจริงถ้าเป็นจริงเราจะเรียกว่าอสมการเป็นจริง
ลืมเขียนชื่อ จริงค่ะ
แต่ครูสมมุติเลขใหม่เอาเลขสิบกับหนึ่งร้อย
ค่ะ
สิบกับหนึ่งร้อยอ่ะ ครูถามว่าต้องใส่เครื่องหมายอะไรตรงกลางคะ
น้อยกว่าค่ะ
อ่าน้อยกว่าถูกต้องเปลี่ยนใหม่เป็นสามสิบหก กับเจ็ดครูต้องใส่เครื่องหมายอะไรตรงกลางคะ
มากกว่าค่ะ
อ่ามากกว่าตอบอยู่สองคนมากกว่าถูกต้องถ้ามันเป็นจริงเราจะเรียกว่าอสมการเป็นจริง
ค่ะ
แต่ครูลองสมมุติตัวเลขใหม่ เอาเป็น ลบห้า เอ้าไม่เป็นเลขห้าแล้ว ลบหกเลยแล้วกันลบหกกับลบสิบ เออครูถามว่าตรงกลางเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรดี
มากกว่าครับ
กว่า
เพื่อนบอกมากกว่า มีเครื่องหมายอื่นอีกไหม
ไม่มี
นี่ห้องนี้ไม่มีใครหลงทิศเลยเนี่ยแสดงว่าความความรู้พื้นฐานใช้ได้อยู่ ทำไมถึงใช้มากกว่าเพราะว่าลบลบมันคือการเป็นอะไรลูกเป็นหนี้ใช่ไหม เป็นหนี้กี่บาทเป็นหนี้หกบาทกับเป็นหนี้ สิบบาทแต่ว่าอันไหนดีกว่ากัน
สิบบาท
มีหกบาทครับ
หก
เออหนี้หกบาทแสดงว่าหนี้หกบาทเนี่ยมันก็ต้องมากกว่าหนี้สิบบาทแน่นอน
สิบบาท
ก็เลยใช้เครื่องหมายมากกว่าถูกต้องสมการเป็นจริง เอาใหม่เอาตัวเลขใหม่ เอาเป็นลบหนึ่งร้อย กับลบสิบสิบเก้าอ่ะเครื่องหมายอะไร
น้อยกว่าครับ
กว่า
น้อยหรือมากลูกน้อยกว่าใช่
น้อย
หัวลูกศรเราจะหันไปทางตัวที่น้อยกว่าเพราะว่าเป็นหนี้เขาหนึ่งร้อยบาทกับเป็นหนี้เขาสิบเก้าบาทอันไหนดีกว่ากัน
มีสิบเก้าบาท
เป็น
สิบเก้าบาทแต่การไม่เป็นหนี้เป็นลาภประเสริฐนะคะ <laughs> อย่าเป็นหนี้ดังนั้นอย่าเป็นหนี้
การมีเน็ตเป็นลาภประเสริฐ
อย่าไม่เป็นหนี้เป็นลาภประเสริฐเรื่องจริงลูก การไม่มีโรคดีกว่า เอาใหม่เอาเป็นเลข
การที่มีเน็ตเป็นลาภประเสริฐ
เอ๊ะ ใช้สีดำ เลขสามกับเลข สามน้อยกว่า เจ็ดจริงไหม
จริง
จริงไหม
จริง
จริงอันนี้เราเรียกว่าอสมการเป็นจริง
จริงครับ
แต่ถ้า ครูว่างครูไม่มีอะไรทำครูอยากเอาตัวเลขสักตัวเลขหนึ่งไปคูณทั้งอสมการการคูณตลอดอสมการคือหมายความว่าคูณทั้งสองฝั่งเธอเอาเลขอะไรดี
สอง
เลขสอง
เลขหนึ่งครับ
ไม่เคยเอาเลขมากกว่านี้เลยเลขหนึ่งไม่มีประโยชน์เลยลูกไม่ควรมีแล้ว
เลขศูนย์ครับ
เอาสองคูณก็ต้องคูณทั้งกี่ฝั่งเลย คูณทั้งสองฝั่งเลยเพราะเราคูณ
สอง
หกกับสิบสี่
ตลอดอสมการ สองคูณสามได้เท่าไหร่คะ
หก
หกค่ะ
หกถูกต้องก็จะได้เป็นหกน้อยกว่าสองคูณเจ็ด
สิบสี่
สิบสี่
เพื่อนเธอมาอีกแล้ว สองคูณเจ็ดได้สิบสี่ถูกต้องก็เป็นหกน้อยกว่าสิบสี่จริงไหมคะ
สิบสี่ ค่ะ
จริงไหม
หนึ่ง
จริงถ้าจริงเราเรียกว่าอะไรอ่ะอะไร
ครับ อาสมการเป็นจริง
การ
อ่าถูกต้องเก่งมากปรบมือ
บวกหนึ่งเลย
very good ดังนั้นแสดงว่า ชลดาทำไมเธอเพิ่งมาเนี่ย
เขาซักสองคนอยู่นะครู
ดังนั้นแสดงว่าถ้าเธอเอาตัวเลขอะไรก็แล้วแต่บนโลกนี้เอาไปคูณ คูณทั้งสองฝากทั้งสองฝั่งหรือคูณตลอดสมการ ดังนั้นอสมการเธอจะเป็นจริงเสมอเห็นไหมอ่ะแต่ถ้าครูเปลี่ยนใหม่
จริง
มีบวกก็ต้องมีอะไรลบครูเอาลบสองคูณเพราะนั้นต้องเติมลบทั้งสองฝั่งปึ๊บ
มีลบ
ลบสองคูณสามก็ต้องได้ลบ หก
ลบหก
อ่ะลบสองคูณเจ็ดได้เท่าไหร่คะก็ต้องลบ
ลบ
สิบสี่ต้อง
สี่
ครูถามว่าถ้าใส่เครื่องหมายลบเข้าไปแล้วอาสมการนี้เป็นจริงหรือไม่อ่ะเดี๋ยวลองวิ
ไม่
ไม่
ลองดูซิ
ไม่
เป็นจริงไหมไม่เป็น
ไม่
ไม่
จริงดังนั้น เราต้องกลับเครื่องหมายใช่ไหมจากน้อยกว่าเป็น
ใช่
มากกว่า
มากค่ะ
อ่ะอันนี้คือข้อพิเศษอย่างหนึ่งของอสมการคือถ้าเธอถ้าเธอเอาลบเนี่ยย้ายไปคูณหรือย้ายไปหารก็แล้วแต่ ต้องคูณหรือหารเท่านั้นนะเราต้องติดลบเท่านั้นเครื่องหมายอสมการเธอจะต้องเปลี่ยน
ค่ะ
จากน้อยกว่าเป็น
มากกว่า
เป็นมากกว่าถ้าเจอเครื่องหมายมากกว่าก็ต้องเปลี่ยนเป็น
น้อยกว่า
น้อยกว่าถูกต้องค่ะถ้าเจอมากกว่าหรือเท่ากับเปลี่ยนเป็น
น้อยกว่าหรือเท่า
น้อยกว่าหรือเท่ากับถ้าเจอน้อยกว่าหรือเท่ากับต้องเปลี่ยนเป็นตรงข้าม
เออ มากกว่าหรือ
มากกว่าหรือเท่ากับ
เท่ากับ
อ่ะโอเคไหมแสดงว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายก็ต่อเมื่อ หนึ่งมันต้องเป็นการคูณหรือหาร สองตัวที่เรานำไปคูณหรือหารนั้นจะต้องมีติด ติดอะไร
ลบ
ติดลบใช่ถูกต้อง
ลบลบลบ
ลบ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 อ่ะอันนั้นเธอจดอันนี้ลงไปก่อนนะคะ จดลงในสมุดเขียนวันที่วันนี้เลยก็ได้ลูก
จดได้ไหม
อันนี้ค่ะหนูซูมหน้าจอได้นะคะตรงนี้
ครับ
มองเห็นไหมคะซูมหน้าจอเอานะ
ที่ไหนครับ
จดอันนี้ค่ะจะทิ่มตาแล้วค่ะถ้าเป็นงูก็ฉกเธอไปแล้วคุณทำ เอาเห็นเห็นหมดเลย
ฟ้าร้องครู
เดี๋ยวครูลบอันนี้ก่อนเดี๋ยวเธอรู้ว่ามีเฉลย
เห็นแล้วครู
เห็นแล้วก็ตอบไม่ได้หรอก
แคปไว้ทันค่ะ
โอ้โห capture ไงอย่างเงี้ย cap เก่ง แสดงว่าซี
หยอก
เอฟ พาบ่อยเนี่ย ดูแล้วอะ
อะไร
ซี เอฟ บ่อยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ อ่าจดเลยลูก
อ่า
คณิตศาสตร์ผมแก้แล้วนะครับครู
เธอมันฝนจะตกเลยบ้านเธอฝนจะตก
ครับผม
บ้านหนู
เหมือน
ร้อนมาก
ฟ้าร้องอ่ะ
โอ้มันคึมๆมาเนาะ
ฟ้าร้องแล้ว
หนูไม่ได้ยินอะไรเลยค่ะ
ฟ้าร้องแล้วค่ะโทรไม่ได้แล้วค่ะต้องวางแล้ว
โอ้โหโอ้โหอย่าค่ะอย่าทำอย่างนั้นค่ะ อีกคาบเดียวเอง
รีบสอนรีบปล่อย
ได้ถ้าเธอจดเสร็จเดี๋ยวครูปล่อยได้เพราะวันนี้ครูไม่มีการบ้านการบ้านคือเธอให้กลับไปแก้งานเก่าซะใครที่ยังไม่ใครที่ยังไม่เสร็จจัดการส่งซะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยครู
แก้แล้วครับ
อ่า
ครูคะ นะคะยังไม่เห็นอะไร
แก้แล้วก็ส่งอ่ะครับครู
ค่ะว่าไงคะสายไหม
ครูคะหนูส่งไปแล้วขึ้นยังคะ
หนูยังไม่เห็นของหนูเลยค่ะ
ขึ้นยังหนูจดกันอยู่ไหมอ่ะเดี๋ยวครูพาออกไปดูอ่ะ
ครูคะ หนูหนูก็ส่งไปแล้วดูให้หนูด้วยค่ะ
ไม่ค่ะนั้นกันบ้าง
เนี่ยมีคนส่งแปดคนลูก
ครูคะมันทัน
มีนายนายแอมมี่ยูยูณัฐมนสายไหมส่งแล้วเด่นนายส่งแล้วศิริรัตน์ส่งแล้วพิชาพรส่งแล้วแต่ไม่รู้ว่าถูกไหมนะครูไปตรวจให้
ถูกไหมคะ
ถ้าไม่ถูกครูก็อาจจะตัดเป็นคะแนนไปเลยนั้นหนูต้องเช็คให้ดีก่อนส่งนะ
ค่ะ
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 ถูก
อ่ะจุดต่อจ้า
นี่ติด
เลยค่ะ
เสร็จไหมคะเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ยว่องไวเหลือเกินพอรู้ว่าจะเลิกเรียนแล้วเนี่ยว่องไว
ค่ะ <laughs>
ทีนี้ต่อนะคะ เอามาดูข้อนี้เฮ้ยเดี๋ยวเห็นเฉลยครูหมดเอามาอ่ะมาแล้ว
<laughs>
<laughs> ครูถามว่าครูถามว่าข้อนี้
ไม่เป็นไรครับ วินโดว์แอร์แคปเจอร์แล้วครับ
ข้อนี้ครูต้องย้ายเลขอะไรไปฝั่งขวา
ลบห้า
เออต้องย้ายต้องย้ายติดลบไปด้วยนะ
x
ลบห้านี้ย้ายไปคูณหรือย้ายไปหารหรือย้ายไปบวกหรือย้ายไปลบ
ค่ะ ย้ายไป
ไป
เอ้ย
คูณ
ไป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 หารหรือเปล่า
ไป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 ไหนคะ <laughs> ไปไหนดี เธอวิธีการดูเธอดูว่าให้ดูว่ามันทำอะไรกับ
คูณ
x อยู่มันตัวมันติดกันแสดงว่ามันคูณใช่ไหมนั้นเธอต้องย้ายจากคูณตรงข้ามกับคูณคือ
หาร
หาร
หารทีนี้แต่มันพิเศษคืออะไรตัวที่เราย้ายไปหารหรือคูณเนี่ยถ้ามันเกิดติดลบขึ้นมาเครื่องหมายเราต้องกลับจากมากกว่าเป็น
ติดลบ
น้อย
น้อยกว่า
โอ้ยเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยสิ
เก่งที่สุด
เอ้าครูตอบถูกด้วยเหรอ
very good เธออย่าเพิ่งจดนะเดี๋ยวครูให้จดทีเดียวเธอฟังครูก่อนโหเสียงเธอดีเลยมากเลย
อุ้ยหนูตอบมั่วด้วยเนี่ยถูกด้วยอ่ะ
เพิ่งตบเสร็จอ้าวครูถามว่ายี่สิบกับห้าใช้แม่อะไรตัดคะเดี๋ยวจดทีหลัง
ครูจดไหมคะ
เดี๋ยวจดทีเดียวใช้แม่อะไรตัดคะยี่สิบกับห้า ตอบค่ะตอบค่ะ มีเลขห้ากับเลขยี่สิบใช้แม่อะไรคะ
นะสี่ครับ
ห้า
แม่ห้าถูก
สี่
ห้า
ต้อง
สี่สี่ค่ะสี่
สี่ใช้ตัดห้าได้เหรอคะลูกบ่ได้นะ
นี่ครับ ห้าครับห้าด้วยกัน
ห้าครับ
อ่าต้องใช้แม่ห้า
ครับ
ห้าหนึ่งห้าแต่บังเอิญหน้าเลขห้ามีอะไรอยู่
ห้า
ติดลบ
ติดลบเราก็ต้องเป็นลบหนึ่งแบบ
ติดลบ
หนึ่ง
นี้
หนึ่ง
อ่าตัดยี่สิบสิบุญธรรมห้าอะไรได้ยี่สิบ
ห้าสี่
สี่
ห้าฉี่ไงปวดฉี่ไงไปเข้าห้องน้ำลูกห้าสี่ยี่สิบถูกต้อง อ่าเธอสังเกตส่วนแล้วติดลบใช่ไหมให้เธอย้ายลบไปข้างบนซะอันนั้นข้อนี้ก็จะได้ว่าดังนั้น x น้อยกว่า ลบสี่ เห็นไหมอันนี้ครูย้ำให้เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายก็ต่อเมื่อเราย้ายจากคูณหรือหารแล้วมันติดลบเราเลยต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย อ่า นั่นคือมาแล้วครูถามว่าไอ้ไอ้ตรงเนี้ย เราเอาจากไหนมาตอบ คำว่าน้อยกว่าลบสี่
เครื่องหมาย
เอามาจากบรรทัดไหนลูก
สองครับ
สาม
บรรทัดจะได้
อ่าบรรทัด
บรรทัดดังนั้นครับ
บรรทัดดังนั้นต่อไปต้องดูบรรทัดดังนั้นเป็นหลักในการตอบตรงนี้ แล้วก็ตอบกราฟข้างล่างครูถามว่ากราฟเส้นนี้เลขอะไรอยู่ตรงกลาง
ลบสี่
สี่
อ่าลบสี่ถูกต้องไม่มีใครหลงทางเห็นไหมเห็นไหมดูบรรทัดดังนั้นเป็นหลักลบสี่อยู่ตรงกลางครูถามว่าข้อนี้โป่งหรือทึบ
หก
ทึบบ่ง
โป่งครับโป่งครับ
เออโป่งอ่ะใช่ครูถามว่าทำไมถึงโป่งล่ะทำไมเธอถึงเธอถึงรู้ว่ามันโป่ง
ค่ะ
มันไม่ใช่หรือเท่ากับ
มันไม่มี
เออมันไม่มีขีดข้างล่างใช่ไหมข้างหน้าตรงนี้ไม่มีขีดมันก็เลยโป่งไปทางซ้ายหรือไปทางขวาดูหัวลูกศรสิ
ไป
ค่ะ
ไปทาง
ทางซ้ายครับ
ไปทางซ้ายถูกต้อง จบจดได้ค่ะ
หนูจดแล้วครู
แคปไม่ได้ ไปจดตามทีหลัง
จดเลยค่ะ
อืมยังไม่เสร็จ
สมุด
ค่ะ
ครับโอ้อย่าเพิ่ง
อุ้ยไม่ได้ไปไหนเลยค่ะครูอยู่ตรงนี้ค่ะครูไม่ได้เปลี่ยนค่ะครูไม่ได้เปลี่ยนเห็นเธอซูมหน้าจอเอาที่
ครูอย่าเพิ่งเปลี่ยนครูหนูมองไม่เห็นค่ะ
ครูอยากเห็นหน้าเธอตอนครูจด เอ๊ะตอน
เห็นแต่นะ
ยังนอนอยู่
เธอจด ครูไม่ได้จด
<chuckles> นอนอยู่เลยค่ะ
โอเค เรียบร้อย
เรียบร้อยขอเป็นเส้นตรงนะคะใช้ไม้บรรทัดนะคะลูก
ค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคนะเปิดเพลงเปิดเพลงฟังเพลงอะไร
จะหลับแล้วค่ะ
ชาบูต่อชาบูกูเรียนไม่จบ
โอ้ครูอยากเพลงหลงรักอ่ะ
เพลงอะไรนะ
ค่ะร่มเทาค่ะร่มเทา
หลงรักเหรอ
ค่ะ
ใครร้องอะลูกไม่เคยฟัง
ไม่รู้ค่ะแต่อยากฟัง
เอา ของอะไรเนี่ยเนวลี่
กดไปเลยค่ะ
เป็นโฆษณาของอควาฟีน่านะคะ
นิว เอาไม้บรรทัดมาดินิว
ค่ะค่ะ ครู
มาเลยดิ
รักครูเกส
จ๋า
รักครูค่ะ
อะไรนะ
ค่ะ
กูตั้งใจเพลงที่เธอชอบฟังก่อน
ค่ะแบตหมดค่ะ
ชาร์จที่ลูกแบตจะหมดก็ชาร์จสิคะ ภาพสุดท้ายแล้วเร็วเธอจะไปได้กินข้งกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวกัน ถ้าครูอยากกินอันเนี้ย
หนูจะ
กินแล้วครู
ครูอยากกินคอหมูย่าง
ไปไหนไม่ได้แล้วฝนตก
ฟังไม่รู้เรื่องเลยหลงรักเธอ ครูมัวฟังพวกเธออยู่
เฮ้ยครูหนูเขินเพลงอ่ะ <laughs> เขินเพลง
ห้องนี้มีใครร้องเพลงเก่งไหมเนี่ยร้องเพลงให้ครูฟังหน่อยสิ
<laughs> คุณจะฟังเหรอคะ
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งจะฟังได้จะฟังได้ไม่ได้ก็อีกเรื่อง
มีแต่จากหน้า
<laughs>
มัณฑนาร้องเพลงเพราะค่ะ
ไม่ค่ะ
เพราะอะไรถึงร้องอะเหรอไม่เอานะอย่างนั้นนะ
ใช่ใช่ค่ะ
เล่นตัวเองเจ็บน้อยสุดเลย
โอ้ย เพลงมันน่ารักเกินอ่ะ
เอ้าทำไมอะเธอบูลลี่เพื่อนว่าเธอเพื่อนเธอไม่น่ารักหรอ
ไม่ค่ะเพลงน่ารักกว่า
เสร็จแล้วครับ
ครูอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ
ครูไม่ได้ไปไหนเลยค่ะลูก
เปลี่ยน เออไม่เปลี่ยนเลย
นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ณัฐมนต์ณัฐมนต์ไม่จดหรอกค่ะณัฐมนต์คุยเอออันนี้
มันธนาก็คุยกับผู้บ่าวครูมันบอกมันติดสายอะครูมันธนา
โอ้ ทำไมสายไม่ว่างนะ
อะไรใส่ไม่บ้างคะครูหนูไม่งั้นหนู
ใช่เปล่า เขาอ้างเปล่า
ณัฐมนต์แต่งเรื่องเก่งค่
ครูอ้างของค
เอามา
ะ
น
เธอวันนี้เดี๋ยวสรุปก่อนว่าเราได้อะไรบ้าง ครูถามว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายตอนไหนคะไม่ได้อะไรเดี๋ยวมึง
ไม่ได้เลย
ได้
เอง
ได้ฟังเพลงค่ะ
ฮะ
ได้ความรู้และได้ฟังเพลงชาบูอ่ะตลกแล้ว
ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ได้อะไรเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายตอนไหนลูก
ความรู้
มาตราสองครับ
ตอนอะไรนะ
มาตราสองครับ
ไม่ฟังไม่รู้เรื่องลูกไม่ได้ยินอ่ะพูดดังๆหน่อย เปลี่ยนเครื่องหมายตอนไหนทุกคนตอบพร้อมกันเร็ว
โอเค จะได้ครับ
จะได้
มาตราที่สอง
รู้มันเปลี่ยนจะได้มันจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนต่อเมื่ออะไร
อ๋อ
ตอบ
ต่อเมื่อเราย้ายย้ายไปคูณหรือหารใช่ไหมแล้วตัวเลขที่เรา
สอง
ใช่
ย้ายมันจะต้องติดอะไร
ลบ
ติดลบ
เออติดลบดีนะไม่ติดฝนน่ะติดลบถูกต้องเก่งมาก
ติดลบค่ะ บวกคะแนนค่ะ
ปรบมือ สุดยอด
เย
very good อ่าเสร็จไหม
่ เสร็จค่ะ
ใช่ครับ
แม่ห้องเธอพื้นฐานดี ครูก็เลยสอนเลิกเร็วคนอื่นถ้าห้องอื่นครูสอนเลยเวลาเนี่ย
แม่ นี้มันเก่ง ห้องนี้มันเก่งค่ะ
เดี๋ยวครูว่าจะเปลี่ยนห้องเธอให้เป็นห้องแปดแล้วเป็น เอ็ม ที เอาไหมครูมาเสนอให้
ครูไม่เอา
<laughs> เอาไหมแล้วเธอบอกเธอเก่งอ่ะ
น่าสนใจ
เออเอาไหมล่ะเดี๋ยวครูไปเสนอให้
โอ้ไม่เอา
ไม่เอาค่ะ
<laughs> ที่อย่างเงี้ยไม่เอา
ห้องเดิมดีแล้ว
อยากเป็น เอ็ม ที สองห้องไงไปสามทับห้ากับสามทับแปดไม่ดีไง
ไม่ดีค่ะ
ห้องแอร์นะห้องแอร์นะ
ค่ะ
เธอก็สู้เขาได้นะเนี่ย
การเรียนสนุกกว่า
เออเรียนเหมือนกันครูสอนก็ครูเหมือนกัน
มันไม่ได้เจอผู้บ่าวครูคะไม่สนุกค่ะ
ค่ะ
มันเครียดไงแค่แค่มีคำว่า เอ็ม ที นี่เครียดเลย
เหลือเจ็ดสิบห้าแบตจะหมดแล้ว
โอ้โหรายงานเก่งแบตจะหมดเอามาทุกคนเปิดกล้อง มาแชร์ภาพถ่ายกันหน่อยสิ
อุ้ยคุณเอาไม่เอา no no no
ทำไมโน ใครเปิดกล้องครูบวกหนึ่งมาเจอกันหน่อย
โอ้ไม่เอาไม่หนูไม่เอาคะแนนนี้นะ
เฮ้ยครูบวกสองดีกว่าบวกหนึ่งมันน้อยไป
บอกสองหนูก็ไม่เอาค่ะบอกไปเลยค่ะหนูไม่เปิด
เฮ้ยเธอเธอไม่อยากได้คะแนนครูหรอ
บวกเกรดสี่แล้ว
ไม่ครู
แล้วเราทำท่าอะไรดีอะตัวเอ็ม ไม่ได้อะไม่น่ารักเลยอะ
mini heart ค่ะ
โอ้กล้องมืดจัด
mini heart
นี่ฮาร์ดไง
กล้องมืดจัดนะคุณ ไม่อยากไปนี่
ครูคะเร็วๆค่ะแบตหนูหมด
เธอเธอแคปหน้าจอให้ครูบางทีครูถือสองมือเลยอะ <laughs> เอาใหม่ เอามานะหนึ่งสองสาม
หนูหนูแคปเรียบร้อยแล้วค่ะ
เฮ้ยใครใครสอนคณิตเนี่ยหนึ่งสองสาม มาโอเคเธอขอตัวแทนหนึ่งคนขอเคารพครูหน่อย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เนี่ยเรื่องอย่างเงี้ยเร็วเลย
ขอบคุณ ครู
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันวันพฤหัสวันพรุ่งนี้นั่นเอง
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมไปส่งการบ้านใน Google Classroom นะ
โอเคค่ะ
บ๊ายบายไม่เห็นมีใครวางบ๊ายบายวางเลยวางเลยลูก
ครูครูให้ส่งในคลาสรูมใช่ไหมคะที่ให้
ได้ครับ
ใช่ค่ะใช่
เขียนอ่ะ โอเคค่ะ
โอเค